กลับเข้าสู่รายการแฉ วันนี้เราขอรวบรวมร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นร้านลับแต่ดังมากในหมู่นักกิน ร้านแรกมาจากย่านราชวัตรเปิดมากว่า สามสิบเก้า ปี และที่สร้างความฮือฮาในรายการเนื่องจากร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ คุณหนุ่มกรรชัยเป็นคนแนะนำให้กับทีมงาน พร้อมกับเปิดตัวเจ้าของร้าน ซึ่งเป็นแฟนคนแรกในชีวิตของคุณหนุ่มกรรชัย เราไปชมความสนุกกันเลยครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปเรียนคนละโรงเรียนตอนนั้นเขาเรียนเซนต์จอห์นป่ะ
เขาเรียนเซนต์จอห์นค่ะ
เซนต์จอห์น
อ่
ตุ้มเรียนเขมาศิ
อ่า
า
รินุสรณ์
อ่าเก่งมาก
เออ เขามาจีบคุณยังไง
อ่า
ก็ตุ้มอยู่ต้นซอยเขาก็เดินกลับบ้าน
อ่าก็จีบเอออะไรอย่างเงี้ย
คนคงเดินเล่นไปเล่นมาแล้วก็เดินเล่นกัน
ก็จีบเขา
ค่ะ
อ่า
เราก็
ก็คุยกันกันเลยคุยได้เลยตุ้มเล่าได้เลยมันเป็นอดีตไปละ
คุยกัน
เออ
เป็น puppy love ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง
มันผ่านมาสี่สิบปีแล้วเนาะ
อุ้ยเกินได้เนาะสี่สิบเนาะ
สี่สิบปี
สามสิบห้า
สิบเจ็ด
สามสิบกว่าปี
สามสิบเจ็ดปีเรื่องนี้ที่คุณจะ
ประมาณ
ปี
เล่าคือสามสิบเจ็ดปีสมัยก่อนเขาเจ้าชู้หรือยัง
ไม่เลย
หรอไม่เจ้าชู้เลยเหรอ
จริงเหรอ
ไม่เลย
หรอ
ยังไงเขามาจีบคุณนี่
คุณหนุ่มขี้อาย
เขาจีบยังไงวิธีการเขาจีบยังไง
มันก็ไม่ได้จีบนะเราก็เดินเล่นกัน
เราได้เราได้ไปเลยตุ้มไม่ต้องเกรงใจหนุ่มเลย
เขาเขาจีบยังไงเขาจีบยังไงเดินผ่านมาแล้วเขาทักไง
ก็ ค่ะเดินผ่านมาเขาก็บอกชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราวันหลังไปถามบ้างจะเดินผ่านใครถามชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่เคยเจอกันอีกเลยใช่ไหมไม่เจอกันนานยังเจอกันบ้างอ่าอ่า
เจอเจอบ้าง
บ้างผมก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านเขานั่นแหละ
อ่าแล้วปรากฏว่าทำไม
เออ
ก็
ก็จริงๆตอนนั้นก็คุยกันแล้วก็ตกลงที่แบบจะเป็นแฟนกันด้วยเหมือนกันตอนนั้นน่ะ
จริงเหรอเป็นถือว่าเป็นแฟนคนแรกในชีวิตป่ะ
เออ ก็ คือสำหรับผมมาใช่แต่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น
อุ้ย
โอ้ย
เออ
หนุ่มเสียตัวอายุเท่าไหร่
ไม่แต่ผมไม่ได้อะไรกันนะ
ไม่เธอเสียตัวจริงอายุเท่าไหร่
โอ้โหจำไม่ได้อ่ะ
ปอหรือมอ
ต้องงอผมอะแม่ผมห่วงมากเลยสมัยก่อนเคยพาผู้หญิงเข้าไปในบ้านน่ะต้องเอาไปแอบไว้ในตู้อ่ะ
เออ
แม่จับได้อ่ะเชื่อไหมว่าแม่เอาเสื้อผ้าทั้งตู้อ่ะต้มน้ำร้อนทิ้งเลย
จิแม่แม่เขาห่วง
เรื่องจริง
หรอ
เมื่อก่อนคุณเคยเอาผู้หญิงไปซุกไว้ในตู้แม่จับมา
เออ แม่ไปเปิดเจออย่างเงี้ยเสื้อผ้าทั้งตู้อ่ะตู้ใหญ่ๆเนี่ยเอาไปลวกน้ำร้อนเลยอ่ะแบบไม่ได้เลยแม่แต่ตอนนั้นหลังจากตุ้มแล้ว
แม่ห่วง อ๋
เออคน
เออ
อเอาแล้วทำไมถึงแบบเลิก
นั้นหลังจากตุ้ม
ทำไมถึงชอบเขาตอนนั้นอะ
กันไปเพราะอะไร
อะไรนะ
ทำไมถึงชอบเขา
เขาน่ารักแล้วเขาอยู่ในซอยแล้วเรารู้สึกว่าเออเราก็เดินผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เจอเขาตลอด
แล้วจีบเขากี่ปี
คือในซอยเนี่ยจะมีผู้หญิงสองคนที่สวย
และ
คนหนึ่งคือตุ้ม
เออ
อ่า
อีกคนหนึ่งชื่อจิ๋มจุ๋มจิ๋มจำได้ไหมอยู่บ้านพี่บอยอ่ะ
อ่า
โอเคโอเค
อ่าคนนั้นน่ะสองคนเนี้ยตอนนี้ไม่เจอแล้วเขาไม่ได้อยู่แล้ว
ยังอยู่ไหม อ่า
แล้วพี่หนุ่มจีบทั้งสองคนไหม
เออ ทั้งสองคนเลย
นี่ความลับเพิ่งแตกเนี่ยความลับเพิ่งแตก
จีบทั้งจุ๋มจิ๋มจีบทั้ง
เพิ่งรู้
ใช่จริงๆจริงๆอันนี้อันนี้จริงๆอันนี้ในอดีตว่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็คือจีบทั้งสองคนนั่นแหละคือชอบทั้งคู่อะไรเงี้ยคือสวยทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยสวยที่สุดในซอยอ่ะ
พี่ตุ้มเลย
อ่า
เออก็
จีบทั้งคู่
แต่พอตอนหลังก็แบบก็ก็ก็เลยแบบคิดว่าเออเลือกคบกับตุ้มเพราะตุ้มเขาสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆมันต้องเลือกคนสวยกว่า
เออเลือกคนสวยกว่าอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นน่ะตุ้มเขาก็จะมีเหมือนกับมีคนมาจีบเขาเหมือนกันชื่อพี่เอ๋ป่ะ
เออ
พี่เอ๋ใช่
ใช่ไหมจำได้นะ แล้วเขาก็มาบอกหนุ่มว่าเนี่ยรู้ไหมว่าพี่เอ๋เนี่ยเขาเอารูปหนุ่มเนี่ยไปทำเป็นอะไรวะที่รองแก้วอะแล้ววางอ่ะ
มาก
โคตรแค้นเลยนะจำได้ป่ะ
เฮ้ยเก็บรายละเอียด
เออเก็บรายละเอียด
เออจำได้หมดเลยอย่างเงี้ย
เออ อ่า
นางเป็นคนอำมหิตเนาะจำอะไรที่หมดเลย
เออ
ใช่
เนาะ
แล้วสรุปแล้วเป็นแฟนกันไหมตอนนั้นคบกันกี่ปี
เออ ก็เป็น puppy love อ่ะก็คือคุยกันโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ค่ะ
เออแฟนฉันน่ะสมัยก่อนอะไร
อ
เออ
เออ
อย่างเงี้
เออเออ
อ่าอ่านึกออกนึกออก
ยเออก็โทรคุยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วคบกันเป็นแฟนฉัน puppy love ประมาณกี่ปี
กี่ปี
โอ้ก็สักพักหนึ่งนะนานไหม
พักหนึ่งไม่นานหรอก
พักหนึ่งไม่นานมากหรอกก็พักหนึ่งแต่ว่าหนุ่มเองไม่ดีเอง
เราไปบอกเลิกเขาเหรอ
ไม่ใช่การเลิก
ไม่ไม่เขาถามเขา
เลิกเขายังไง
เดี๋ยว
ทำไมถึงเลิกกัน
คุณตุ้มเขาเขาเลิกเขามาบอกเลิก
ทำไม
ตุ้ม
เรายังไง
อยู่ดีๆ
จำได้ปะ
คุณตุ้ม
ถึงเลิกไปจับ
ตุ้ม ตุ้มขอโทษจริงๆนะเหตุการณ์ในครั้งนั้นน่ะ
เขาไปเขา
ทำไมเอา
ตุ้มเดี๋ยวก่อนตุ้ม
บอก
เจ็บ
ตรงๆ
ขอโทษเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ปวดเลยพี่ตุ้มเจ็บปวดแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนให้เขาเล่าไม่ถาม
ตุ้มไม่ก่อนเดี๋ยวก่อนขอโทษนะหนุ่มขอโทษนะตุ้มจำได้ใช่ไหม
จำได้
เออตุ้มอย่าโกรธ
ทำไม
เขาบอก
หนุ่มนะ
ไม่ได้จับได้เขาเขามีผู้หญิงหรืออะไร
คุณตุ้มเขาบอกเลิกไง
ไม่
ไม่มี
เขาบอกเลิกยังไง
เขาแสดงว่าเขาจะต้องไปจีบคนอื่นหรือคบซ้อน ไม่ใช่ เลิกกันจริงๆเพราะอะไร
เดินเล่นกัน
อ่า
แล้วก็
แล้วก็เดินเราก็คุยกันทุกวันเดินเล่นเดินเล่นมาเสร็จปุ๊บ
ไม่ ไม่ใช่คืออย่างนี้
อย่าพึ่งสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่าเขาน่าจะจำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้
อ๋อเหรอ
จริงๆวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่ตุ้มเองเนี่ยหนุ่มจำคาตาและจำจิตติดอยู่ในมโนสำนึกหนุ่มเสมอเลย
เออ
วันนั้นน่ะตุ้มตกลงกับหนุ่มว่าตุ้มอ่ะจะจะถักผ้าเช็ดหน้าให้
ค่ะ
เออ
สมัยก่อนน่ารักเนาะ
โอ้เด็กๆอ่ะน่ารัก
โอ้ยน่ารักอะเพราะฉันน่าให้น่ารั
ผ้าเช็ดหน้าเมื่อก่อนเนี้ย
ก
แล้วตุ้มเนี่ยก็จะจะปักชื่อว่าหนุ่ม
หนุ่ม
อ่า
เออเพื่อให้ให้หนุ่มเนี่ยแหละให้ให้พี่เนี่ยแหละ
เออ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นัดกันที่ตีนสะพานราชวัตร
เออ
เออ
อืม
พี่เนี่ยก็ไปนั่งคอยอยู่ที่ป้ายรถเมล์ที่ราชวัตร
ค่ะ
เออ
ตุ้มเนี่ยเขาก็ออกมาจากบ้านเขา
หนุ่มทำอะไรชั่วๆแน่ๆเลยอ่ะ
เขาก็ออกมาจากบ้านเขาเขาก็เดินข้ามสะพานราชวัตรมา
อ่า
พอข้ามสะพานราชวัตรมาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายไอ้ป้ายรถเมล์นึกออกไหมฮะถ้าเดินอย่างเงี้ยข้ามสะพานปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเห็นพี่นั่งอยู่ตรงนั้นแหละเป็นป้ายรถเมล์พี่ก็นั่งอยู่นั่งอยู่เสร็จปุ๊บตุ้มเขาก็เดินมาพี่ก็ลุกขึ้นมาอ้าวตุ้มมาแล้วเดี๋ยวกูจะได้ละผ้าเช็ดหน้าเออแฟนทำให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า อ่า
เออ
เราก็เดินมาก็เดินแบบเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตุ้มจำได้ใช่ไหม
แล้วยังไงแล้วยังไง
ยังจำได้อยู่ไหม
จำได้จำได้ค่ะ
จำได้เหตุการณ์ที่จำได้แม่น
เดินเดินเดินมาอย่างเงี้ยปรากฏตุ้มอ่ะ เขาหกล้ม ก็เดินมาแล้วก็หกล้มเงี้ยปึ๊บแล้วหน้าก็คือแบบคว่ำไปเป็นท่ากบอ่ะ
เข้ามา
เป็นหน้ากบอ่ะแล้วผ้าเช็ดหน้าก็อยู่ในมืออย่างเงี้ยก็จับอยู่อย่างเงี้ยผ้ากบอย่างเงี้ย ส่วนหนุ่มก็เดินพี่ก็เดินมาอย่างเงี้ยแล้วตุ้มลบปุ๊บอย่างเงี้ย พี่ก็เดินสวนไปอย่างนี้เลย
อ้าว
ไอ้หนุ่มชั่วมากเลยอะ
ทำไมอ่ะแล้วไม่ช่วยเขาล่ะ
โอ้ยตายแล
ทำไมไม่ช่วยเขาเขา
้ว
แล้วพี่ก็กลับบ้านเลย
หกล้ม ทำไมอ่ะ
อาย
โอ้ยตาย
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
หรอแล้วไม่ช่วยเขาเลย
แทนที่จะช่วยเขาหน่อยโอ้ย
ก่อน
คือ
ก่อนที่
เชื่อไหมว่าที่ผ่านมานะ
ก่อนที่คุณหนุ่มจะเดินสวนไปเนี่ย เขาหัวเราะเขาก้มแล้วเขาก็หัวเราะหัวเราะเสร็จแล้วเขาก็เดินไปเลย
เออก็เดิน
แบบไม่เยื่อใยอะไรเราเลย
ไม่มีเยื่อใย
ไม่บอกเลิกแล้วคำด้วยหายไปเลยตั้งแต่วันนั้น
ไปเลยแล้วก็แล้วตั้งแต่นั้นก็ไม่ไม่
ไม่ติดต่อกันอีกเลย
ใช่แต่หลังจากนั้นตุ้มก็อายตุ้มก็ไม่เจอเขาเหมือนกัน
ก็ก็ก็คือแยกย้ายเลยอ่ะ
หรอ
เลิกกัน
คือพูดง่ายใจกูเยี่ยมมากวันนั้นอ่ะ
ตายละเขาล้มต่อหน้าให้จะมาพยุงเขา
ใจกูโคตรเยี่ยมเลยตอนนั้นอ่ะ
งงมาก
เดินหนีเขาไปเลยอายว่ะ
แค่เขาหกล้มมาทำไมถึงแบบ
อุบาท
หกล้มท่าอื่นก็ได้ทำไมต้องหกล้มท่ากบด้วยอ่ะคือแบบหกคุบกบอย่างเงี้ยคือแบบ
สาเหตุในการเลิกกันเพราะหกล้มท่ากบ
แล้วเขาก็กลับมาจากหน้าเอาไว้ให้เราด้วยนะ
ตลกมาก
ใช่แล้วแล้วพี่ก็เดินแบบแล้วก็เดินผ่านไปเลย
ขำแล้วก็ไปเลย
ผ่านไปเลยอ่ะเยี่ยมมากตอนนั้นอ่ะ
รู้สึกสำเนียกบ้างไหมสำนึกบ้างไหมจนถึงวันนี้
แล้ววันนั้นพี่ตุ้มรู้สึกยังไงพอเขาเดินหนีจากไปเลยอ่ะอาถามตรงๆวันวันนั้น
มันก็น่าจะเขินหนุ่มเนอะ
เขินมากเลย
ใช่ไหม
นั่นแหละคือสาเหตุที่ไม่มาออกรายการ
อ๋อจนถึงวันนี้ พี่หนุ่มเขาไม่ยอมมาเพราะว่าเหตุการณ์เมื่อสามสิบเจ็ดปีที่แล้วอ่ะ
ฮะ
ทำให้คุณไม่ยอมในที่สุดทีมงานเราไปง้อคุณยังไงคุณถึงยอมมา อยากเจอ
ก็ไม่เป็นไรโตละ
โตแล้ว
โตละ
ไม่แต่หลังจากนั้นเราก็เจอกันก็ไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนั้นนะก็ไม่กล้ากินก๋วยเตี๋ยวไก่เลย
ไม่กล้าไปบ้านเขาเลย
จริงคือคิดในใจเอ๊ะจะเอายาพิษใส่กูแดกเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
รู้รู้ป่ะเขาพูดคำเสมอว่ามดดำที่ไหนก็ไม่มีก๋วยเตี๋ยวถ้าอร่อยเท่าราชวัตรนอนอีพี่หนุ่มชอบพูดคำนี้
ใช่
เออ
เขาพูดอย่างนี้ตลอดฉัน
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ไม่เข้าใจเพิ่งมารู้วันนี้ว่านางพูดมาตลอดตั้งแต่รู้จักกันนางเป็นสิบสิบปี
พี่ก้องปิยะก็กินร้านนี้เป็นประจำ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ที่ก๋วยเตี๋ยวไก่ราชวัตรตรงข้ามธนาคารกรุงเทพ
อืม ค่ะ
เอาบ้านกล้องอยู่แถวนั้นเหรอ
อยู่แถวนั้น
อืม
อ๋อแล้วกล้องย้ำคิดย้ำทำมะ
เป็นน้ำคิดน้ำทำหนุ่มๆกูใส่พริกกันนะกูใส่พริกกันหนึ่งใส่แล้วสองใส่แล้วสามใส่แล้วสี่ใส่แล้วห้าหนุ่มๆหนุ่มๆกูใส่พริกกันนะใส่แล้วหนึ่งใส่แล้วสองใส่แล้ว พี่มึงใส่ไปเยอะแล้ว
ที่หลังปล่อยให้นางใส่
อ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันก๋วยเตี๋ยวไก่ราช
มาดูก๋วยเตี๋ยวร้านเขาดีกว่า
ตุ้มขอโทษ
วัตร
ว่าอร่อยยังไง
นะ
ๆ
การทำความขอขอโทษของคุณยังจำภาพวันนั้นได้
ขนม จำได้ค่ะ
จนถึงวันนี้คุณก็ยังไม่มีแฟนเลยเหรอ
ค่ะก็มีแฟนแต่ว่ายังไม่ได้มียังไม่แต่งงานยังไม่มี
มีแฟน
แล้วหลังจากนั้นคุณได้กลับไปกินร้านอะไรอีกมาตอนเรา
ครอบครัว
กินผม
โตแล้ว
ทานทานคุณหนุ่มทานตลอดค่ะ
กินประจำทุกวันนี้เนี่ยล่าสุดก็โทรศัพท์สั่ง
ทานตลอดทานตลอด
เออเขาก็ชอบจะลดให้จะให้กินฟรีแบบไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็กินมาเป็นสิบสิบปีก็เรื่องนั้นก็ลบก็ลืมไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
จริง
เพราะหนุ่มมีแฟนพี่มีแฟนกี่คนพี่ก็จะพาไปกินตุ้มก็เห็น
จริงเหรอ
ก็จะเห็นแฟนเขาทุกคน
หมดอ่ะ
ค่ะค่ะ
เลย
เห็นทุกคน
อ๋
ค่ะ
รู้จัก
เออ
อ
ทุกคนเห็นทุกคนแต่นี่คือคนแรก
ค่ะ เออ
เออแล้วก็คือขกคารมแล้วก็เดินหนีเขาไปเลย
อยากจะขอโทษอะไรเขาไหมจนวันนี้อาจากใจคุณเลยอะ
ตุ้มขอโทษนะ
อ่ะปลดล็อกแล้วสามสิบเจ็ดปีตบมือหน่อย ไม่ขอโทษ กันละอ่ะ
เออ มาที่ก๋วยเตี๋ยวไก่
มาข้าวก๋วยเตี๋ยวเขาเถอะค่ะน้ำเดือดหม้อจะแห้งอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยอร่อยยังไงคุณกรรชัย
เออ
ก็คือไก่เขาเนี่ยเป็นไก่ตุ๋นใช่ไหมพี่
เอออ่ะอธิบาย
ไก่ตุ๋นอันเนี้ย
อ่ะอธิบายหน่อยค่ะ
หน่อยครับดาด้าผู้กดเชิญค่ะ
อ่ะ ถามว่าหนุ่มจะกินอะไรอ่ะถามตุ้มตุ้มหนุ่มกินอะไรปกติ
อ่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ เมนูพี่หนุ่ม
เวลาหนุ่ม หนุ่มทานหนุ่มจะทานเส้นหมี่ไม่งอก
อ่ะ
หมี่ไม่งอก
เออ
หนึ่งน่องสองปีก
หนึ่งน่องสองปี
แล้วก็เนื้อหน้าอก
ค่ะ
อ่า
อกขาวขาว
อกขาวขา
อกขาวๆด้วย
นี่ไงหนึ่ง
ว
หนุ่มเอาอกขาวขาว
น่องสองปีกอกขาว
โอ้ละเอียด
โนตีน
นอตี
อ่า
ค่ะ
นี่คือเมนูของพี่หนุ่ม
นั่นคือเมนูคุณหนุ่มค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันละกันนะคะ ว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ราชวัตรเนี่ยสูตรเด็ดของก๋วยเตี๋ยวไก่อ่ะคืออะไรที่มันต่างจากก๋วยเตี๋ยวไก่อื่นๆ
ค่ะ
ที่บอกว่าพี่หนุ่มถึงบอกว่า
อืม
นี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ดีที่สุด
อร่อยที่สุดเขาพูดอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีจริงๆด้วย
เออ
จริงๆอร่อยมาก
อืม
คือน่องของเราเนี่ยจะเป็นน่องตุ๋นยาจีนซึ่งมันนุ่มมากแทบจะหลุดออกมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็น้ำซุปเนี่ยก็จะ
อืม ค่ะ
หวานน้ำต้มกระดูกมาก
บอกว่าใช้เวลาตุ๋นนี่คือตุ๋นนานประมาณแบบหลายชั่วโมงเลย
น่าอร่อยจริงว่ะ
สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงนะคะ
ประมาณสองชั่วโมง
อืม